สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้อ้อยสิพามาชมบ้านในงบประมาณ 300,000 บาทนะคะ อยู่ที่บ้านโนนสว่างวังเสือเนาะค่ะ เป็นบ้านของแม่หวีเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งหลังใหญ่โตงามแฮงค่ะพี่น้อง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งเพิ่นสร้างไปแล้วประมาณ 70%นะคะ ที่เหลือจะเป็นปูกระเบื้องนะคะ ใส่ประตู แล้วก็ใส่หน้าต่างอีกบานหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ทาสีเนาะที่บ่ทันแล้วเนาะค่ะ บริเวณด้านหน้ามีความกว้างอยู่ที่9เมตรเด้อค่ะ ความยาวบริเวณด้านข้างนะคะ ประมาณ9เมตรคือกันเด้อค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งเบิด81ตารางเมตรเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเครื่องปูนกับเครื่องไม้เนาะค่ะหม้องทางเข้าเนาะ จะมีหน้าต่างอยู่สองทางเนาะค่ะพี่น้อง ทางนี้เป็นหน้าต่างคือกันเนาะค่ะ หน้าต่างของห้องข้างในนี่เนาะ เดี๋ยวอ้อยจะพาเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ ส่วนนะคะ ส่วนด้านบนเนาะค่ะพี่น้อง ด้านบนที่พี่น้องเห็นนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบเนาะค่ะ เพิ่นจะติดฝ้าเบิดทั้งหลังแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็หม้องเชิงชายเนาะค่ะพี่น้องจะเป็นไม้ฝาเฌอร่านะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปชมด้านในก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องตอนนี้อ้อยก็ได้เข้ามาข้างในบ้านแล้วเนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะสิแบ่งเป็น3ล็อกเนาะค่ะพี่น้อง เป็นห้องโถงห้องว่างเด้อค่ะพี่น้องตรงนี้เนาะ พื้นที่ทั้งเบิดตรงห้องโถงนี้นะคะ ประมาณ27ตารางเมตรเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็สิเป็นห้องโถงห้องสำหรับนั่งเล่นเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วประมาณ 70%เด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นเหลือแต่ทาสีนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องเนาะ แล้วก็ใส่ประตูนำเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนฝ้าเพิ่นก็ติดเรียบร้อยเบิดทั้งหลังแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวอ้อยสิพาเขามาเบิ่งในห้องนอนเนาะค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเนาะ ห้องนอนจะมีหน้าต่างอยู่3บานเด้อค่ะพี่น้อง ห้องนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณ9ตารางเมตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อในพื้นที่ห้องนอนนะคะ โล่งเย็นสบายค่ะ นี่ก็เป็นห้องถือว่าพอดีนะคะสำหรับนอน2คนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องหรือ3คนก็ได้เนาะค่ะ มาทางนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ตรงที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางเดินระหว่างห้องเนาะค่ะพี่น้องสำหรับไปห้องแต่ละห้องเนาะค่ะ พื้นที่อยู่ประมาณ5ตารางเมตรเด้อค่ะพี่น้องในพื้นที่ตรงที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะค่ะทั้งข้างสองข้างนี่ก็จะเป็นห้องนอนทั้งสองเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ้อยจะพาเขาไปเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นห้องนอนนะคะ อีกห้องหนึ่งเนาะที่อ้อยพาเขามาเบิ่งนะคะ ห้องนี้สิมีพื้นที่อยู่ทั้งเบิด9ตารางเมตร มีหน้าต่างอยู่ทั้งเบิด4บานนะคะ แล้วก็ หน้าต่างนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องแบบค้ำเอานะคะ ซึ่งเพิ่นติดไว้หลายบานเนาะค่ะ4บานเนาะมันก็จะเฮ็ดให้อากาศถ่ายเทแล้วก็โล่งสบายเย็นสบายนะคะในห้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ กับห้องเมื่อกี้ที่อ้อยพาไปเบิ่งเนาะ ห้องนี้จะมีหน้าต่างอยู่4บานนะคะ มีพื้นที่ทั้งเบิด9ตารางเมตรเด้อค่ะ หน้าต่างก็จะ เหมือนกันทั้งหลังเลยนะคะ พี่น้อง ซึ่งเพิ่นบ่ทันได้ทาสีและบ่ทันได้ปูกระเบื้องเนาะค่ะพี่น้อง เหลือแค่ขั้นตอนทาสีกับปูกระเบื้องเท่านั้นเด้อค่ะบ้านหลังนี้เนาะก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว 70%นะคะพี่น้อง ก็ ในพื้นที่ทั้งเบิดนะคะ81ตารางเมตรเด้อค่ะพื้นที่บ้านเนาะค่ะในงบประมาณ 300,000 บาทรวมค่าสร้างแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งประตูเพิ่นบ่ทันได้ใส่เนาะค่ะพี่น้องเหลือประตูเด้อค่ะที่บ่ทันได้ติดนะคะหน้าต่างเพิ่นก็จะติดเบิดทุกบานแล้วนะคะ ตรงนี้เพิ่นก็น่าจะบูยิปซัมนะคะข้างในเนาะ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่นะคะ พี่น้องในงบที่ ถือว่าพอดีเลยเนาะค่ะ พอดีเลยเนาะงบ300,000นี้นะคะ อยู่กันได้หลายคนค่ะ พี่น้องครอบครัวใหญ่ก็สามารถอยู่ได้เนาะค่ะบ่อึดอัดเนาะบ้านหลังนี้บ่มีห้องน้ำในโตเด้อค่ะ พี่น้องแล้วก็บ่มีห้องครัวเนาะค่ะห้องน้ำกับห้องครัวเพิ่นสิแยกออกจากตัวบ้านนะคะ ซึ่งทั้งเบิดนี้จะมีแต่ห้องนอนเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนาะ ค่ะทางนี้ก็สิเป็นประตูเปิดออกไปห้องครัวกับห้องน้ำเด้อค่ะ พี่น้อง ก็สามารถเปิดออกไปนะคะ แล้วก็มีบันไดเนาะค่ะย่างลงไปเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้อ้อยต้องขอบคุณแม่วีนะคะ ที่อนุญาตให้อ้อยมาถ่ายทำคลิปแล้วก็เยี่ยมชมบ้านเด้อค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะคะ ที่กำลังคิดอยากมีบ้านในงบประมาณ 300,000 บาทนะคะบ้านหลังนี้ สร้างในหมู่บ้านเฮาเด้อค่ะเพิ่น มาสร้างเนาะค่ะ ซึ่งก็ถือว่าสร้างได้งามนะคะ พี่น้องแล้วก็ดูดีเลยทีเดียวเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจังไดอ้อยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อค่ะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ